โอ้โห พี่ขวัญไหนบอกผมจะมารีวิวบ้านไงทำไมขนมของกินอะไรเยอะขนาดนี้
โอ้ก็มารีวิวบ้านนี่แหละแต่ว่าเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเอามาให้
อ๋อ นึกว่าพาไปเที่ยวคาเฟ่ซะแล้วเป็นไง
เอาโหบรรยากาศเนี่ยเหมือนคาเฟ่ไหม
นี่เป็นไงเป็นไง
ริมน้ำแม่กลอง
สวยๆเลยนะ
แล้วตรงที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยคือหน้าท่านะ
ครับผม
อ่าฮะ
นี่ก็คือบ้านนี้ก็มีหน้าท่าส่วนตัวด้วย
ใช่เหมือนบ้านสไตล์รีสอร์ทเลย
ครับผม แล้วตัวบ้านเป็นไงบ้างพี่ขวัญ
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ครับผม
หนึ่งที่จอดรถ เป็นบ้านพักได้สบายๆเลย
สบายสบายเลยเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเนาะ
คน คนวัยเกษียณหรือว่าพักผ่อนได้เลย
ได้เลยได้เลยนะลักษณะตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรห้องสตูดิโอเนาะ
อือฮึ
ก็จะมีเป็นห้องนอนก็มีห้องน้ำในตัวเลย แล้วของที่ในบ้านเนี่ยเขาให้หมดใช่ไหมพี่ขวัญ
ให้หมดเลย
โอ้โหเป็นไง
พี่ถึงบอกว่าเหมือนบ้านพักตากอากาศ
นี่วัยเกษียณนี่อาจจะชอบได้ไหมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นน่ะมานั่งตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่เลยมานัดเพื่อนนะสังสรรค์เนี่ยริมหน้าท่าเนี่ยเหมาะมาก
ใช่เลย เหมาะมากๆเลยแล้วนอกจากหน้าท่าสวยๆแล้วเนี่ยทำเลก็ยังดีอีกด้วยใช่ไหมได้ข่าวมา
ๆใช่เลยเพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดไม่ไกลด้วยแค่ประมาณสัก3 กิโลเนี่ยของกินของใช้เพียบ
ก็คือตลาดโพธารามเนาะใช่ไหม
ใช่ครับอืม
แล้วพวกโรงพยาบาลใกล้ไหม
ก็ในรัศมีเดียวกัน อยู่คนละฟากอ่ะก็คือตลาดฟากหนึ่ง โรงพยาบาลอีกฟากหนึ่ง
โรงพยาบาลภาคหนึ่งเหมาะสำหรับวัยเกษียณเลยนะใกล้โรงพยาบาลใกล้ต่างๆเลย
ใช่เลย สายออกกำลังกายปั่นจักรยานทำอะไรเงี้ยเนี่ยริมท่าตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บมาสังสรรค์กันต่อได้เลย
ได้เลยได้เลย บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ขวัญ
อยู่ที่ตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
สวยๆแบบนี้ราคาแพงไหม
ไม่แพง
ราคาเท่าไหร่
2 ล้าน
โอ้โหราค
ได้หน้าท่าสวยๆหน้าท่าหายากมากเลยนะ
สวยๆแล้วทำให้สำเร็จรูปเลย
ใช่พร้อมที่คุณจะมานั่งดริ้งกันได้เลย มีการทำเขาเรียกอะไรนะ
ดาดปูน
กันน้ำสไลด์
ทำให้หมดแล้วนะ
อ่า
ใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาดูได้นะกับบ้านพร้อมที่ดินเนื้อท่าสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ใช่เลยแล้วก็เนี่ยเตรียมอาหารอร่อยอร่อยมากินกันด้วย
ใครที่สนใจก็ติดต่อหาพี่ขวัญได้โดยตรงเลยเนาะ
<laughs> ได้ค่ะเช้าสายบ่ายเย็นนี่ลมพัดเย็นสบาย
สบายสบายเลยฝากกับคุณผู้ชมไปด้วยแล้วกันกับบ้านที่มีหน้าท่าสวยๆแบบนี้
อืม ได้เลยค่ะ